ไม่ก็ตั้งเป็นศูนย์คือกดไม่ได้ไง
อยาก
ใช่ไม่ต้อง
อยากอยากเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวแกฝาปิโป้ไม่ออกพี่น้องกำลังอ้าปากแล้วแค่อยู่เนี่ย
ทุกคนจำไว้นะแฮกไฟแล้วแฮกไฟแล้วนับเลย
ใครเป็นใครเป็นใครเป็นรายงานตัวครับใครเป็นรายงานตัว
ใครเป็นลุงเหรอ
หนึ่งสอง
ไปไปไปดิ
ไปดิเร็ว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 ไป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 
ห้า
เออลุงสะบัดไฟก่อนแล้วนับด้วย
ไปก่อนลุงไปก่อน
สะบัดก่อนลุงค่อยนับ
หนึ่งสอง
โอ้ยโอ้โห
ห้า
ชิป
หก
ชิปไก่ละ
มืดอ่ะ
แปด
ชิปไก่
เก้า
พอเสี่ยว
สิบถึงเวลาออกไล่ล่า
เย้ยไม่ปืนจะหายเลย
พี่โจใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุง
ลุงลุงลุงเป็นลุงเป็นชิปไก่ละ
เอ้าลุง
ละลา
ผมแอบละผมไม่รู้ผมแอบละ
เฮ้ยอย่าลืมตาดิเหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยอะฮัลโหลตาย
รู้เลยว่าใครโดน
เจ้าป่าเสียงเสียงเสียงเจ้าป่า
พ่อไก่เล็กใครอะเนี่ย
โอ้โหเส้น
ไอ้เหี้ย
เส้นเส้นยาแดงเส้นยาแดงของแปลกบ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัส
ประเด็นคือลุงคิวไอ้ไอ้ดำตามไม่ได้คิวดาวนั้นไม่เป็นไรลุงจะตามเองจนกว่าเองจะตายเพราะฉะนั้นไป
ได้ไหมหรือว่าไม่ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าถ้าเล่นแบบแพ้คือปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
อ๋อกาซาลุงไล่ตามเองเลยจนกว่าเองจะตาย
แย่
เลยครับ
ตาก่อนตา
ผมผมทำ quest ได้ไหมเนี่ยอยากต้องทำ quest ไหม
ทำสิ
สิวะไอ้เหี้ยไม่ผ่าน
กาซาหลานรักไปให้ลุงกอดมา
ไม่
ผมไม่แอบละ
ลุงกอดด้วยความรัก
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ตายแล้ว
อ๋อไอ้จี
นี่
ไอ้จีไอ้จีให้ลุงให้ความรัก
ตอนดีฮะแล้วผมไม่หนีเลยนะผม
ไอ้คนตามหาฉัน
ไม่ต้องมาตามหา
มันเคยมันเคยคุณคุณหยอกแวบๆนะ
ลาลาทั้งหลายมาให้ลุงกอดมา ไม่
ยิงปืนอยู่ครับผมยิงปืนอยู่
มึงจะบอกทำไมเนี่ยมึงเป็นผีเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ชี้ตายหาไม่ได้แล้วลุงกอด
ไม่ตายตายมานานแล้วเพิ่งตายเมื่อกี้เองใครฆ่าไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
ตายแล้ว
โดนกอดโดนกอดด้วยความรักแล้วก็ตาย
อ๋อไอ้เหยา
เดินกลับด้วยความรักเฮีย
ยิบหายเลย
แล้วโอ้โหคุณคุณอยาก
น่ากลัวจัดอ่ะพี่
ผมผม
บ้าไปแล้ว
ติดอยู่แล้วนะเอ้ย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 มีคนมีคนเสียวหลังว่าไปรอบหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อยู่ไห
เหี้ยน่ากลัวจัดอะ
บอกว่า ลุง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 ผ่านไปนิดนึงอะตอน
ลุงอย่าบอกสิว่าไอ้เหี้ยอย่าบอกดิ
อย่าบอกดิ
อย่าบอกดิเช
ลุงไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นอะตอนนี้ลุงกำลัง inner อยู่แบบใครจะมา
เราทำหมดแล้วนะ
เรากำลัง
มามามาชก
เรายังไม่ครบเรายังไม่ครบ
เรา
โอเค
อ๋อลุงลืมไปลุงยังไม่ได้ฆ่ามิสกิมาให้ให้ลุงความรักมา
อยู่ร่างซ้าย
ไม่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 เอาไม่แข่งดูก็ได้ไอ้เนี่ยเหี้ยไม่น่ากลัวชิบหาย
ตายแล้ว
เล่นเกม horror อยู่อ่ะ
ใช่ โอ้
ลุงอยากให้ความรักกับพวกหลานไม่
เหี้ยอยู่ไหนวะหาไม่เจอไอ้
quest มันก็ไม่
เฮ้ย เรียบร้อย แต่ตัดหน้ากัน
ทำไมลุงลุงลุงเล่นเก่งมากเลยลุงเซียนมาก
โจ ผมว่าเอาเปิดเปิดแท็กไว้ก็ได้ดีกว่าเปิดดูไอ้เนี่ยไว้อะไม่ไม่รู้จริงๆว่า
อย่าอย่าอย่ามันเร็วมันเร็วเมื่อกี้ก็เร็วแล้วนะ
ลุงเดินมั่วสัตว์อะลุงแค่หาใครได้ลุงไล่จนกว่าจะตาย
ปิดนะปิดมันเป็นเดิมเนี่ย
เดิมดีแล้ว
ไป อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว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 รอรอเฮ้ยตกใจตกใจคุณคาตา ตกใจคุณคาตา
Where are you bitch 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 เฮ้ยทำไมกดไม่ติด bitch อยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
สีแดง
จ้าเอ เรียบร้อย
โอ้โห
หมดแล้วนะ
Monster Kill ไปแล้วไปแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าวโจ
มาเลย
ไอ้โจเจอไปเล่น
ไว้ข้าดีดีอ่ะมาเลยมาเลย
เห็นพี่โจหัวเราะแบบชั่วร้าย
กระจายยาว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  เอา ขอร้อยเจ็ดสิบให้พี่ฟังให้สะใจหน่อยซิ วันนี้ กาซาอยู่ไหนกาซาอยู่ไหน วันนี้ Get over here ยูฮูใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยเอ๊ะจ้าเอ๋เยอะนี่นี่เอง เรียบร้อย เอ๊ะจ้าเอ๋จ้าเอ๋ใครเอ่ยใครวะตัวขาวๆดิ
เออพี่โจรักผมหรือเปล่า
Get over here มานี่มามานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนโอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพื่อน มานี่มามานี่มามานี่มา มานี่มา เรียบร้อย
เมื่อกี้เห็นเห็นพี่โจแวบเดี๋ยวนะเฮ้ยนั่นมันสีแดงเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเราคือมายืนหน้าประตูแล้วกดที่
มันก็ต้องต้องอย่างนี้แหละไม่งั้นแล้ว
อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าวมานี่มามานี่มาลุงมานี่มา ลุงลุงชอบกอดคนอื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมกอดลุงบ้างมาเดี๋ยวมานี่มามานี่มาเดี๋ยว
เออเสร็จไปแล้วสองคนฮะ
Get over here
สองคน
Get over here เดี๋ยว Get over here เรียบร้อยหนึ่งคนเดี๋ยวใครอีกวะ
เดี๋ยวทำเพื่อนสัญญาคนเดียว
เองฆ่าลุงได้ไงลุงอยู่คนละฟากโลกเลย what the fuck
วางไหนแล้วเจอเจออยู่
ลุงกับจริงครับหลบไปก่อน
ทุกที่อ่ะ
เร็วๆได้เวลา beginning เร็วๆไปแก้แล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ทำ quest เสร็จแล้วอย่าไปแก้นะ
ลุงทำกดไม่ผิดเองห้ามมุดท่อไม่ใช่เหรอโจ
ห้ามมุดท่อ
ไม่ได้มุดเนี่ย
มุดพี่โจไม่ได้มุด
โอ้โห
ไม่ได้พี่โจห้ามมุดท่อนะลืมบอก
ไม่ได้ไม่ได้มุดเนี่ยเย้
ต้องวิ่งวน
ใช่โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้วเซ็ง
โอ้กูเป็น
ใครเป็นฮะอาจารย์เป็นเหรอโอเค
ผมเองสิบ
อะไรเป็น
เปิดประตูเปิดประตูสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เอาแล้วเดี๋ยวกัน
จานจานอย่ามาจานอย่ามาจาน
พี่ชี้
อ้าวไปแล้ว
ไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหชี้ชี้ตายสมชี้สมชี้ต่อหน้าโอ้โหโอ้โหชิต holy shit ไอ้เดี๋ยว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 กาจะกาจะไปช่วยกันอ้าวเรียบร้อย fuck fuck you fuck you
ผมไปผมก่อนเฮ้ยยี่
จะทัก
ลุงอีลุงลากมาไปอีลุง
ใจไม่รู้
นี่รักชี
ลุงมาก่อนมาหาผมก่อน
ทักทักอยู่ไหนวะเดี๋ยว
ลุงลุงมาหาเขาผมก่อน
อ้าว
เอ้าใครกด
ดีวะ
ติดสตัน
ได้ลุงไม่ได้ลุงลุงไม่ได้เอาไม่เอาลุงไม่เอาบอกแล้วว่าอย่า report
ลุง
ให้กด meeting
ลุงติด
ได้อย่างเดียว
ลุงปิดไฟเพื่อ ลุงปิดไฟเพื่อ ลุงปิดไฟทำไม
ลุงรีบกด
เย่เอาทุกคนเออมีมีคนทำผิดกฎเอาทุกคนสังหารที
สังหารลุง
เครื่องประหารหัวมา
สังหารลุง
ลุงกดผิดลุงหล่นลุงรีบกดเมาส์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยว skip ไปก็ได้ไม่เป็นไรประชาพันธ์คนดีไม่ได้นะ
ตายแล้วลุงไม่
ได้อย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยลุงไม่ได้บอกตัวเองเลย
ไม่น่ารอตัวเอง
อย่าลากมาหาผม
คือเมื่อกี้ถ้าลุงไม่กดยังไงลุงก็ตายเพราะผมกดกดได้แล้ว
ใช่ไงไม่ลุงรีบลนไง
ชิปได้ไง
เอา
ผมจะแบบพี่
ลุงไม่ได้ตั้งใจจะพาไปหาเอง
ไปก่อนที่
ไม่ลุงคืออะไรนะความ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนฮัลโหลคุณยาว
คุณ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 ยาวคุณยาว
คุณยาว
อย่าลืมทำ quest ด้วยคนตาย
วิ่งไปไหนไม่ดีนะคุณเหยา
เดี๋ยวซื้อเวลาแล้วนะ
นั่น
เออคุณเหยา
ไปไหนแล้ววะ
คุณเหยาคุณรอดได้เพราะผมคุณเหยาฟังผมไม่ดีนะคุณรอดเพราะผม
ไม่มีก็แก
คุณรอดเพราะผม
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะไอ้ปฏิคุณเหยา
กินเรามัน
มันจะมาไม่ตีเขาจะตีเด็กเนี่ย
เสียงพันเดซิเบล
สุดยอด
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
คำนี้แต่คำนี้แต่คำนี้แต่เย็นคอยที่จะพูดเออ
อันนี้โอ้ยโรงแรม
ลุงกำลังจะบอกว่าอันนั้นทางตันนะเหยา
ไม่ทันแล้ว
คนเขารู้กันอยู่
อ้าว
ไม่ได้แล้ว
ที่เป็น
ไม่สามไม่ได้เว้ย
ใครเป็น
พี่เป็นพี่เป็น
พี่เป็นอีกแล้วไอ้ชิบหายแล้วกูไปแล้ว
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไป
โซล่ากูไม่แน่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วใครจะเป็นเหยื่อใครจะเป็นเหยื่อมา
ด้วยความรวดไว
จะขับรถไวแปลว่าอะไรไม่ใช่รถเร็วฮัลโหล
รถไว
รถเร็วกว่าว่องไว
ไปขนาด
โอเคโอเคโอเค
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
safety safety
ใจเอ๋เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเดินสวนอีกแล้วกู
ได้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนมาบนมาลงล่างลงล่างทุกคนลงล่างบนมาบนมาบนมา
อย่าบอกอย่าบอก
อย่าบอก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 ถ้าถ้าตัวเองเจอถ้าเองถ้าถ้าคนที่ตายบอกถ้าคนที่ตายบอกห้ามบอกแต่คนที่เป็นน่ะบอกได้
จ้าเอ๋
มีคนตายมีคนตาย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋มานี่มามานี่แม่สาวน้อยมานี่มามาเป็นเหยื่อพี่มามาเด้อมานี่มามานี่มามานี่มาอ้าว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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตันหรือเปล่าทางตันวิ่ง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 กลับไป
น่าโกสันเลยพี่โจให้หมดเนี่ย
Run for your life bitch Run for your life อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆงดใช้คำหยาบก่อนเดี๋ยว channel ติดเหลือง
เดี๋ยว channel ติดเหลือง
อันนี้คือพี่โจหมดกำมัดนะทุกคนจำไว้
เหมือนพี่โจได้ปลดปล่อยอยู่ใช่ไหมตัวเองไม่ได้พูดอ่ะ
ใช่ไหมประมาณนั้น
จำไว้ทุกคนนี่คือพี่โจหมดกำมัดนะฮะ
หมดกำมัดกำมาใจเอ๋ลุงสวัสดีลุงสวัสดีลุงเอาเอาขอไปเพื่อขอไปอะไรฮัลโหลเดี๋ยวมานี่มามานี่มา
ตัวทีผมเปิดเคาะ
อ๋อแล้วไปนึกว่าลุงเดี๋ยว
เออผมไปเสร็จเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง
เสร็จแล้ว
เองยังตามลุงได้ไงวะลุงอุตส่าห์เนียนโอ้โหเจ้าตามข้าไม่ได้ละ
วิ่งวิ่งมาราธอนเนี่ยวิ่งวิ่งทั้งแบบเลยเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยว
เสร็จแล้วนะผมผมจะเปิดคอมแล้วนะทุกคน
ยี่อย่าไปทางนั้น
โอเคไม่ไปก็ไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ไปนี่นะวะ
คือถ้าจะเปิดไอ้เต่าบ้านนะคือต้องแม่นจริงนะคือต้อง
จ้าเอ๋ไม่เนียนไม่เนียนฮัลโหลเดี๋ยวก่อน
ผมยังหา quest ไม่ค่อยเจอเนี่ย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋มานี่มามานี่มาอืมตัวดำมาเชียว
ยี่หายแล้ว
ตัวดำมาเชียว
ชี้ทำหน้าที่หน่อยชี้
มาเราวิ่งวิ่งเล่นด้วยกันวิ่งเล่นด้วยกันวิ่งเล่นด้วยกันนะนี่แน่เรียบร้อย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เราลงมาข้างล่างโจเดินตามหลังเรามาไม่ใช่หรอพี่
ใช่ไง
เรียบร้อยไม่เมื่อกี้ระยะมันติดพอดีไงก็เลยฆ่าได้เมื่อกี้ ระยะระยะมันแปะพอดีเป๊ะ